อืมน่ารัก แมวกำลังคนซุปเลยอะไรเนี่ย เอาละค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมใหม่เนาะ เป็นเกมมือถือเหมือนเดิมนะคะทุกคน อ่า เป็นเกมที่มีชื่อว่า เดี๋ยวนะ ตอนแรกมันชื่อว่าอะไร <laughs> มันชื่อว่าแมวและซุปประมาณนั้นเนาะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ย แล้วคือตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเล่นเนาะ เพิ่งโหลดมาเสร็จแล้วก็กำลังเริ่มเล่นนะคะ อ่า เรามาดูกันเลยว่าเขาให้ทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้เขาบอกให้กดที่ซุป โอ้ เขาทำซุปแล้วเราก็กดแล้วเราก็จะได้เป็น อ่า ตัวเงินมา แล้วก็นี่อะไรไปเนี่ย เป็นเกมแนว อ่า แนวอะไรล่ะ เราก็น่าจะเป็นสร้างเมืองแมวหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นนะ อันนี้เขาให้ทำอะไรอ่ะ หั่นแครอท หั่นแครอท มีที่หั่นแครอท มีน้องแมว โอ้ ต้องจ้างงานน้องแมวด้วยเหรอ จะ พุ่งมาแล้ว ตัวอะไรเนี่ย แมว แต่แมว โอ้น่ารัก อ่า ขอให้สร้างอีกแล้ว สร้างในเนี่ย ร่มเงาต้นไม้ อ่า เป็นอะไรประมาณเหมือนแบบ ไอ้นี่เหรอ ที่พักผ่อนประมาณนั้นเปล่า โอ้โห นี่ก็สับอย่างเดียวเลยเว้ย นี่ก็คนอย่างเดียวเหมือนกัน เขาบอกว่าสร้างที่พักผ่อน แล้วนี่นะ เดี๋ยวแมวก็มาเนาะ ประมาณนั้น อ่า อันนี้เราก็ทำซุปไป คือไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นเกมอะไร แต่เห็นภาพมันน่ารักดีก็เออแบบนิดนึงแล้วกัน อันนี้มีให้สร้างกล่องสมบัติเนาะ ฟังก์ชัน อ่ะ แล้ว แล้ว อ่า ประมาณนี้ อ๋อ หมวกฟาง ดูฟรีปะเนี่ย <laughs> โอเค แล้วให้ทำอะไรต่อ กด กด กดใส่ชุด อ๋อ <laughs> ใส่ชุดให้น้องได้ด้วย อ่า อ่า ประมาณนี้ โอเค โอ้โห น้องใส่หมวก <laughs> สุดจริง อ๋อ เขาก็จะมีซุปหลายแบบเนาะ อันนี้ที่น้องคนอยู่เป็นซุปธรรมดา แล้วพอน้องแมวตัวนึงเอาแครอทมาใส่ก็จะกลายเป็นซุปแครอท นะ <laughs> แล้วน้องก็จะไปพัก เออ น่ารักดีเว้ย <laughs> อ่า มีที่หั่นกะหล่ำแสดงว่าซุปต่อไปจะเป็นซุปกะหล่ำแน่นอน นี่เบิกตรงน้องแมวอีกหนึ่งตัว มาซิเป็นตัวอะไรนะ คือคือกันเลยเว้ย คือคือกับไอ้น้องตัวเมื่อกี้เลย แต่แค่ตัวนี้มันน่าจะแบบ ไอ้นี่กว่า หรือเปล่า อืม น้องกำลังขูด ขูดอะไรน่ะ <laughs> ขูดกระหล่ำปี แล้วก็แตะ เพิ่มเลเวลเหรอ อ่าฮะ อือฮึ ไปเรื่อยเลยทีนี้ นี่ก็จะมีสามารถเติมได้ด้วยเนาะทุกคน เติมเพชร เติมเงิน เติมอะไรก็ว่าไป โอเค ไม่เป็นไร ดูน้องทำไปเรื่อยๆ โอ้ย ก็จะเป็น อ่า ก็จะมีเงินเยอะขึ้น อือหือ ดูซิตรงนี้คือ ซุป ตอนนี้เราจะมีซุปใส ซุปแครอท ซุปกะหล่ำปีเนาะ ซุปใสเราจะ อ่า ราคาขายอยู่ที่พันห้า <laughs> มันมีราคาขายด้วยเหรอ โอ้โห สดจริง นี่ เอลสอง นี่ อ่า แล้วเราก็สามารถมีพลังงานได้ด้วยนะ อืม น่ารักเชียว คือ โอ้ ถ่ายรูปเสร็จจังด้วยเหรอ ค่อยละกันนะหนู <laughs> กำลังงงเลยเนี่ย ตอนเนี้ย นี่คืออะไร โอเค <laughs> เออ น้องเขาก็สลับกันมาใส่เนาะเนี่ย แล้วคือข้างล่างก็จะเป็นตัว เอ่อ ซุปเนาะที่น้องเขาทำเสร็จ เออ นี่ แล้วแบบ <laughs> อย่างกว้างอะ่ะ แต่คือมีอยู่แค่นี้ โอเค แล้วเราก็สร้างอีก กดพูดแมวนำโชค ลิ้นก็พันกัน พูดไปพูดมาก็พันกันมั่วซั่วหมด แล้วคืออะไร เหมือนให้สุ่มกาชาเหรอ ประมาณนั้น ไม่เป็นไร ช่าง ช่างน้องไว้ก่อน เพราะเราจะไม่สุ่มกาชา บางทีมันก็เป็นเกมแบบสร้างเมืองแมวน่ารักน่ารักเนาะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า เฮ้ย เอาไว้โพสได้นะ <laughs> น่ารักเชียว นี่คืออะไรเงินมีเท่าไหร่อ่ะ สิบแปด เอ นี่คือ ประมาณไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยกลางคืน ผมมีกลางคืนให้ด้วย แต่คือทำ ทำซุปกันไม่หยุดเลยอ่ะ อ่า การพักผ่อนของน้องก็คือจะมี อ่า ให้ค่าที่เป็นตัวรูปไฟฟ้าพลังงานขึ้นมาเพิ่มให้ด้วยเนาะ โอเค นี่ก็กดไปเรื่อยๆ อ่ะ อัพ เออ เอา อัพเข้าไป เออ เอา ทำงานก็ไม่หยุดไม่หย่อน มีพักบ้างอะไรบ้างเล็กน้อย นี่ ซุปใสเลเวลสาม อัพได้ ก็จะมาดู มีอะไรบ้าง ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็น โอ้ ทำงาน อ่า อืม อ๋อ อันนี้เขาก็จะบอกประมาณว่ามีแมวตัวไหนแล้วบ้างอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน อ่า น่าจะเป็นเหมือนแบบชนิดของเขาหรือเปล่า เหมือนคนที่ทำซุปประมาณนี้ปะ คือขนมสายไหมนี่คืออะไร มีสองตัวเงี้ยเหรอ มีบัฟมีอะไรให้ด้วย พี่ชายของใครบางคน จิ้งจอกกับเสือ อันนี้คือแมวจริงใช่ไหมเนี่ย ก็จะมีตรงนี้เป็นชุดคอสตูมของเขานะ ตอนนี้คือได้แค่ <laughs> ราชาโจรสลัด มันเป็นลูฟี่จริงๆด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องทำซุปออกมาเต็มเลย แต่ภาพน่ารักดีนะ เราว่าภาพมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ละ อ้าว มีคุณกบมา โอ้ เราไปก่อนนะคุณกบ เขาต้องให้ดูแบบโฆษณา เราก็เลยไม่ดูแล้วกัน อันนี้อะไรอะ ธีมคริสต์มาส ใช้เวลาคริสต์มาสใน สนุกอ่าอ่าอ่า ยังไงเนี่ย ก็มีให้เก็บคงเก็บของแล้วก็เก็บไปก่อนนะ แมว หึ อ๋อ เก็บไว้ไม่รู้เก็บไว้ทำไมเหมือนกัน อืม นั่นสิเก็บไปทำไมเนี่ย ฮะ อันใหญ่ได้สองตัว อันเล็กได้ตัวเดียว อ่ะ ไม่ใช่ อันเล็กได้เยอะกว่า อ้าว ผมเล่นอะไรอยู่ครับเนี่ย เหมือนมันได้เป็นเหมือนน็อตปะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ตอนนี้งงนะเนี่ย อืมฮึฮึ น้องสเนล อ๋อ โอ้ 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 เต็มไปหมด เก็บก่อน ซุป ซุปอะไรเนี่ย เป็นเกมสบายๆนะทุกคน เกม อืม สบายจริง เกมสบายๆจริงๆ น่ารัก เราอยากรู้ว่าแบบมันต้อง มันสุดได้ขนาดไหนอะ อืม คือเราอัพนี่แบบ รัวๆแล้วตังไปไหนหมดอ่ะ <laughs> น้องบอกให้ถ่ายรูปไปแล้ว ก็สมบัติ อ๋อถ่ายรูปแล้วจะได้ตังค์อ๋อคือถ่ายที่ขึ้นมาเมื่อกี้คือถ่ายรูปแล้วจะได้ตังค์เหรอ โห ใช้ได้นะเรา คือทำงานกันแบบขยันขันแข็งมากแต่ละตัว มีเกมที่น้องแมวแนะนำด้วย คือทำงานกันแบบพุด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  ภาพก็จะเป็นสีออกแนวแบบน่ารักน่ารักนะทุกคนนี่ประมาณนี้ อ่า อันนี้คือสีเขานะ <laughs> คือคือสับสับหั่นหั่นเสร็จแล้วก็เอาไปไว้แล้วก็พัก อ่ะไม่ได้สักอันเลย <laughs> น่ารักดี มันขึ้นมาว่าให้รับของ แต่ทำไมไม่เห็นมีของให้รับ เอ้ยงงจัง ดูสิ เนี่ย ก็คือน้องก็จะอยู่แบบยังไง คืออะไรวะ คือเป็นเกมแบบเนิบๆเล่นไปเรื่อยๆ ดูความน่ารักของน้องแมวไปเรื่อยๆ คนที่ชอบแมวอ่ะ น่าจะชอบมากๆเลยนะ เรามีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่า เหมือนแบบ คนรักสัตว์อะไรเงี้ย เวลาเล่นเกมที่เกี่ยวกับพวก แมวหรืออะไรเงี้ย คือเขาก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ อ่ะ ง่ายๆว่าคนชอบกระต่าย เวลาเล่นเกมที่เกี่ยวกับกระต่าย ก็จะแบบ เออ น่ารัก ส่วนคนที่เลี้ยงเป็นแมวก็อ่ะน่ารัก ส่วนนี้คือชอบสัตว์ทุกชนิดอยู่แล้ว ยกเว้นพวก แมลง <laughs> ไม่ชอบ งูนี่ก็ชอบอยู่แต่ก็ ไม่ไม่ชอบในเวลาเดียวกันด้วยเหมือนกัน เอ็นดูเวลาน้องวิ่ง <laughs> เวลาน้องวิ่งแล้วน้องน้องกลับไปพักแล้วก็แบบ กลับมาทำงานต่อ แล้วก็สับแหม เออ ในชีวิตจริงน้องทำไม่ได้แหละ พักเสร็จแล้วเขาก็จะมีแบบ พลังงานให้เราเนาะ อันนี้มันอัพได้ไหม พูดไปเรื่อย เนิร์ฟมากอะ อ๋อ เป้าหมายตอนนี้คือ เขาจะมีเป้าหมายให้ข้างบน อ๋อ ไม่ได้สังเกต เป้าหมายสะสมทองให้ได้หนึ่งร้อย เอ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เอ นี่ พัน เอ เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งพัน เท่ากับ A หนึ่ง เอ โอ้ ร้อย เอ นี่เท่ากับอะไรประมาณ หมื่นเหรอ เออ ประมาณนั้นปะวะ สิบสี่ เอ <laughs> กว่าจะถึงร้อย เอ ไม่ต้องอัพอะไรแล้วจ้ะ อืม ให้น้องเขาคนกันไปเรื่อย อืม คือความพลิ้วไหวของ พวกอะไรนะ ตัวการ์ตูนกับไม้ ไอ้ใบมงใบไม้ที่อยู่แบบ ตามพื้นเนาะ หรือว่าของที่แบบมันสามารถพลิ้วไหวได้เนี่ย คือมัน มันดูแลแบบน่ารักแบบ ธรรมดาธรรมดา แต่ว่าก็ ก็ดู ก็ดูแบบ <laughs> ดูแบบไม่ ไม่แข็งทื่อจนเกินไปนะ เพราะว่าบางเกมแบบเป็นเกม ทรง เขาเรียกอะไร ทรงแนวตั้งแบบเนี้ย มันจะแบบ แข็งทื่อมากเลยอะ นี่ดูสิว่า น้องจะทำ <laughs> ได้ขนาดไหน คือบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะ <laughs> เกมแนวเนิร์ฟๆแบบนี้ อันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆ ก็ดูไป ว่าขนาดไหน อันนี้มาแนะนำเกมเฉยๆนี่ว่า เพราะว่าเราเห็นแล้วแบบ มัน มัน มันก็น่าเล่นอะ เป็นเกมสายชิลธรรมดาสบายๆอะไรเงี้ย สำหรับคนที่อยากลองเล่นเกมแบบสายชิลเนาะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ เป็นเกมเหมือนสร้างแมว เอ้ย ใช่สร้างแมว สร้างเมืองเนาะของน้องแมวนะ ในการแบบ ทำ ซุปอะไรอย่างนี้ น้องแมวเป็นเชฟนะคะ เชฟแมวนั่นเอง ก็ เอาไว้ดูกันต่อครั้งหน้าแล้วกันเนาะ วันนี้เอามาแนะนำให้ดูก่อน ครั้งหน้าอาจจะได้เห็นแบบเมืองน้องแมวขยาย เพราะว่าที่เราเห็นเป็นอ่ะตัวอย่างเกมที่อ่าเขาให้เราดูอ่ะ มันจะเป็นเมืองของน้องแมวที่แบบสร้างซุปหลายๆซุปแล้วก็ใหญ่แบบขยาย อันนี้คือพื้นที่เขาให้เรามาแค่กี่กี่รูเองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะประมาณเจ็ดรูที่เขาให้เรามาเนาะ แต่ว่าไอ้รูที่เจ็ดเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะจะได้เป็นตัวทำซุปหรือว่าจะได้เป็นอะไรเนาะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อใน part part อื่นแล้วกันเนาะ ก็ part นี้เอาไว้ดูมาดูแบบแนะนำแบบเล็กๆน้อยๆดีกว่านะว่ามันประมาณไหน อาจจะไม่ได้เล่นแบบนานถึงเป็นชั่วโมงหรืออะไรอย่างนี้ประมาณประมาณนั้นนะ เพราะว่ามันเป็นเป็นเกมเนิร์ฟอะ <laughs> เรื่อยๆอะสบายๆอะแบบชิลๆเล่นไปบางทีนี่ก็จะหลับเหมือนกันนะเนี่ยแต่คือแบบเออภาพน้องมันน่ารักดีอะไรอย่างนี้ ก็ <laughs> ลืมละว่าจะพูดอะไร ก็ถ้าไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนะคะ ตัวนี้หรือว่าตัวอื่นที่ว่าเราเล่นเนาะ ก็สามารถมาพูดคุยหรือว่าพิมพ์มาหากันได้นะ พิมพ์คุยกันได้นะคะ เออ เราไม่กัดนะ <laughs> ก็เดี๋ยว part หน้าอาจจะไปเล่นเป็นเกมตัว Mini World ที่เล่นหลักนะคะ ตอนนี้คือตอนนี้ Mini World จะเล่นหลักนะ แต่ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลย เพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะ อันนี้เราเห็นเกมมันน่ารักดี เราก็เลยเอาออกมาทำ ทำแบบ ให้ดูก่อนนะว่าเกมมันภาพประมาณนี้อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว Mini World เราจะกลับมาเล่นกันแน่นอนนะจ๊ะ ถ้าไงก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน part part หน้านะคะ เดี๋ยวก็ part หน้านี่อาจจะเป็น Mini World เนาะ <laughs> ถ้างั้นก็บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน ย่า